เอาเป็นตัวต่อไป
นะครับเดี๋ยวให้เมืองโตต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรอยากได้นะครับแม่นี่ท้องเบิ่ม จังคอยโทรมาติดต่อสอบถามมึงเด้อครับ นี่แหละครับ ควาย
การนั้น
อ่างอ่างนะครับ ให้พี่น้องในเมืองกันเนาะ นะครับเมืองว่า
หลายตัวให้เลือกอยู่ดอกพ่อ
มีมีหลายครับในฟาร์มสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับ เบอร์โทรผมสิใส่ไว้ใต้คลิปสำหรับพี่น้อง โทรมาสอบถามกับลูกบอยนะครับเจ้าของ ฟาร์ม สถาพรฟาร์มครับนี่เด้อแม่แม่แรกครับท้องเบิ่มสามเดือนแล้ว นะครับพี่น้อง บ่มั่นใจหาหมอมาตรวจเมืองนะครับ <laughs> ตรวจท้องเมืองนะครับ ส่วนนะครับเอกสารก็ครบนะครับหน้าเขาก็ดีเด้อพี่น้องนะครับนี่วงเขานะครับวงเขาขั้นซ้อน นะครับ ให้พี่น้องในเมืองทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแผ่นหลังก็เปเลดเป็ด ไปเมืองตัวที่สองกันเลยครับ ตัวที่สองกับบ่ต่างกันนะครับแต่ว่าอ่า
สูงสูสีกันครับสามเจ็ดสามแปดด้วยกัน
แม่ อยู่ประมาณนั้นนะครับได้ความยาวความลึก
ความยาวเล็บ
นะครับแข้งขาใหญ่เล็บสวยนะครับบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้
อ่าง
นะครับพี่น้องสนจิตสนใจก็โทรมาสอบถาม ตัวนี้ท้องตัวไหนลูกวาย
ท้องพายุ
ท้องเจ้าพายุ
ที่สิบเดือนแล้วล่ะครับที่ออกเดือนหน้าต้นเดือนหน้านี่ครับ
โอ้ ซื้อหนึ่งได้สอง
นมไข่หีเงี้ยไว้แล้ว
พร้อมที่ได้กินน่องแล้วตัวนี้ พวกนมจางแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เอาเอาผู้ใดนะครับสนใจนะครับ อยากได้ ควายทอง ใกล้สิได้กินน่องแล้วอีกเดือนนะครับคาดว่าจะพอถึงเดือนนะตาม
ประมาณเดือน
ตามที่ผมแนมเมืองนี่เนี่ยนะครับหน้าเขา นะครับสีหน้าแววตาเด้อพี่น้องเมืองนะครับปากใหญ่
เขาก็ ใหญ่อยู่เขาใหญ่
เขาใหญ่กระดานเขาใหญ่ลูกโตที่ไหนในท้องครับ
ตัวสองครับ
ลูกโตที่สองในท้อง นะครับสถาพรฟาร์มกับแบ่งปันให้พี่น้องเมืองแผ่นหลังเด้อพี่น้องเมืองแผ่นหลัง
ตัวนี้ ผมว่าก็สิประมาณสามแปดสามเก้าคนละสิสูงกว่าตัวนั้นอยู่
ครับ
ดอกเพราะว่ามันเพียงเหลือผม
โอ
เพ้ราะว่ากันเพียงเหลือผมแปดร้อยสี่สิบนะ
ครับงามงามครับงาม พี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับฝ้าวโทรมาสอบถามเด้อครับ สอบถามเมืองว่าราคาเท่าใด
ราคาคุยกันได้ครับ
ราคาคุยกันได้เว้า ถือข้อรถให้ <laughs> มีรถไปส่งพร้อมบ่ลูกบอย
ครับ ครับมีอยู่ครับ
โอ้มีหอดรถไปส่งให้พร้อมเด้อพี่น้องเกษตรกร
แต่ว่ามีก็หาให้จนมีพุ่นละ
เออว่าแต่มาเว้ากันคุยกันเนาะ
เรียกมาน้ำกัน
ครับมักนำกันแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรได้ไปเลี้ยงนะครับสำหรับมือใหม่อยากเริ่มต้นอยากหาควายแม่ม่านนะครับลูกที่สองค่าทองเด้อครับ มือนี้ดอกดินพามาเมืองนะครับนี่เมืองหนาเขาเมืองปากนะครับดังคม
เชื่องเชื่องกล้วยเชื่อง
นะครับตาแต้มแก้มจามนะครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเด้อพี่น้องนะครับความสูง กับจังที่ลูกบอยบอกไป หลังเป๋ลึกจึกพี่น้องโอ้ยน้ำหง
ธรรมดา ธรรมดาหลังนี่ตรงดอกมันมันมันใหญ่มันเด็ก
กับม่านใหญ่
อันนี้จังหน่อย
นะครับลูกอะอ่าควายทองใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
ธรรมดานะครับความสูง
งามงามอยู่ครับเป็น
ความสูงก็จะ drop ลงอาจจะให้มึงเล็บนะครับพี่น้องนะครับตำหนิบ่มีแข้งขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอก พี่น้องสนจิตสนใจก็โทรมาสอบถาม
นี่ครับร้อยสี่สิบที่ดอกเกือบคุณละ
ครับ
ตอนของ
เดี๋ยวผมสิใส่เบอร์โทรไว้ดอกดินชาแนลกับภาพมาเมืองนะครับเรื่อยๆอัปเดตก็สิมีหลายตัวอยู่ครับแต่มื้อนี้นะครับลูกบอยสิมีธุระเฝ้าเอาอันนี้งัวไปทับ ก็เลยรีวิวให้สองตัว
บรรยากาศให้เบิ่งเนี่ยว่า
นะครับบรรยากาศในคอกเด้อพี่น้องนะครับนี่
เปิดมาชมมาเบิ่งนี่เรียก
<laughs> จังคอยมาชมมาเบิงนะครับนี่คือแม่สาวนะครับแม่สาวเออแม่สาวหน้าตาดีดีพี่น้อง นะครับแม่สาวหน่อยอายุยังบ่ทันถึงสองปีแล้วครับเมืองแล้ว มีหลายตัวเด้อพี่น้องนะครับที่สถาพรฟาร์ม นะครับบ้านดงเมืองจอก หมู่หา นะครับอำเภออาจสามารถเอาตำบลบ้านดูอำเภออาจสามารถเด้อพี่น้องนะครับในคอก มีสองฝั่ง ครับสาวหน่อยสาวใหญ่แม่ม่านนะครับพอพันธุ์ก็มี หรือว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับในละแวก อำเภออาจสามารถอยากได้พ่อพันธุ์ไปทับ จับสัตว์บ่เก่งนะครับก็เอาพ่อพันธุ์ นะครับคันสิผสม น้ำเชื้อกระยานบ่ติดก็เอาตัวจริงไปทับนะครับลูกบอยก็มีบริการให้กับพี่น้องนะครับแถวแถวอำเภออาจสามารถตำบลบ้านดูนี่นะครับเด้อ ดอกดินพระมะเมืองนะครับอืม สาวน้อยก็มีนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับสถาพรฟาร์ม บ้านดงเมืองจอกหมู่หาอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่หลายตัวครับแม่ม่านอยู่นี่นี่นะครับแม่ทองใหญ่ๆใกล้คลอดนะครับแต่ละแม่แต่ละแม่นะครับอยู่ในคอกอาจจะ บ่เห็นชัดเจนเด้อพี่น้อง นะครับเนื้อหนังนี่แหละครับ ควายเพิ่นเลี้ยงดีนะครับมีน้ำนอน ครับการกินการอยู่ก็สมบูรณ์นะครับเพิ่นเลี้ยงอ่า หลายโตนะครับบริหารจัดการได้ดีนะครับ บรรยากาศรอบๆฟาร์มนี่แหละครับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ที่สำหรับพี่น้องนะครับในละแวก อำเภออาจสามารถถ้าท่านสนจิตสนใจอยากสิได้พ่อพันธุ์นะครับไป ทับ นะครับอยากได้พันธุกรรมก็โทรมาสอบถาม นะครับลูกบอย ส่วนนี้กับแม่สาวนะครับแม่สาว แม่ทองก็มีหลายแม่นะครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามหรือสิมาเมืองเองก็ได้นะครับด้วยตัวท่านเองนะครับ ถ้าท่านมาเมืองเองก็จะเห็นนะครับว่าควาย แต่ละตัว นะครับรูปลักษณ์สถานะ นะครับทองบ่ทองนะครับหลายตัวนะครับนี่มีแต่แม่ทองนะครับ โอ้แม่สร้างไม่ได้สร้างเอ้ย นะครับนี่แม่สร้าง นะครับซื้อแล้วแม่สร้าง นี่ก็ม่านใหญ่แหละครับ เอ้ามามึงสาวหน่อย สาวหน่อยผู้โก้ลูก ตัวไหนล่ะบอย
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ้ม
ตะกี้พ่อกับมาไทยล่ะมันยังหน่อยอยู่บัด้มันใหญ่แน่แล้ว
โอ มันยังหน่อยอยู่เนาะตอนนั้นโอ้ตอน ปาดพี่น้องเงาหาง เงาหางไงครับ
เดี๋ยวนี้ได้สิบสี่เดือนแล้ว
สิบสี่เดือนนะครับแข้งขา
ได้สิบสี่เดือนครับ
ให้พี่น้องเมืองแข้งขานะครับมีกำไรนะครับทั้งสี่ขาเด้อพี่น้องนะครับแข้งขา สวยครับลำโตยาว นะครับหน้าเขาสวย นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนสำหรับลูกเบิ่มพันล้าน กับพี่น้องก็ เข้ามาเมืองเอาเด้อครับ สถาพรฟาร์มบ้านดงเมืองจอกคุณนะครับควายเล่าแต่ละโตกระเชียง ครับเล่าเลี้ยงนะครับ ถึงสินะครับอ่าการเลี้ยงบ่โดนแต่ว่าเป็นคนที่ศึกษาใส่ใจนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ หันมานะครับเลี้ยงควายเพื่อ อนุรักษ์ แบ่งปันให้พี่ให้น้องผู้อยากได้น้ำนะครับบ่แม่นอนุรักษ์อย่างเดียว <laughs> พี่น้องสนใจก็แวะเข้ามาเมืองนะครับที่สถาพรฟาร์มนี่เนาะครับเนาะ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับให้พี่ให้น้องได้โทรมาสอบถามนี่แหละครับหน้าตาเจ้าของ ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวจะให้เมืองรอบๆโตนะครับสำหรับลูกเบิ้ม ครับแขนขาเล่าเป็นยังไงนะครับเอ้ย
ย้อนเสียงบ่บ่
นะครับงาม งามงามครับ
ยังยังยังไม่หนียังไงเนาะ
เออ นี่แหละครับรอบตนรอบโตเล่าพี่น้องก็สิได้เห็นว่า ควายนะครับที่มีพันธุกรรมที่ชัดเจน นะครับก็สิมีอัตลักษณ์นะครับเมืองไทย นะครับไทยเขาไทยงามงามพี่น้อง ตอนผมมา อ่า ถ่ายรอบแรก
ตอนนั้นได้เก้าเดือน
ตอนนั้นเพิ่นได้เก้าเดือนนะครับตอนนี้ได้สิบสี่เดือนนะครับความสูงเท่าไหร่ล่ะครับบอย
ประมาณร้อยสามสามมั้งครับ
โอ้ร้อยสามสิบกว่าแล้วเนาะสิบสิบสี่เดือนร้อยสาม
มันท่านสูงหลาย
สามแล้วนะครับ ครับพี่น้องอยากได้พันธุกรรมที่ นะครับชัดเจน นะครับลำตัวยาวดีดีพี่น้องนะครับลำตัวแล้วดีนะครับเข่าท้ายก็ดีแข้งขา นะครับอัตลักษณ์ นะครับหน้าเขาหน้าตาให้พี่น้องได้เมืองหน้าตานะครับปาก เนี่ยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ แม่งกระเบียจับตาบย้ายครับ นะครับเป็นควายที่เชียงแล้วก็พันธุกรรมดีลูกเบิ่มพันล้าน กับฝากกับพี่น้องไว้นะครับสนใจก็ฝากโทรมาเด้อซาก็สิมาบ่เห็นเด้อนะครับ <laughs> เอามื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่แวะเข้ามาชมแล้วก็ขอบคุณบอยนะครับที่อันนี้นะครับผมสวัสดีครับ ครับในเมืองบรรยากาศนะครับ